เอาแล้วนะครับ ได้เรื่องแล้วนะครับผม เดินเลาะ มาดูไม่กี่คันนะครับนี่ครับ พันปะผมแต้มที่สองมาแล้วนะครับผม ก็มาดูคันนี้นะครับผม สายจมๆอุ้ย อุ้ย กบใหญ่นะครับ มีครับผม สายสวยเลย นะครับ ครับ ดูคันนี้คันนะครับ ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็ออกมาปักเบ็ดนะครับผม ปักเป็นเหยื่อเขียดนะครับผม พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินนะครับผม ก็เพิ่งเกี่ยวเหยื่อได้ 4-5 คันนะครับผม ก็ปักเป็นในนานะครับผม แล้วก็จะมี คูน้ำข้างนานะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ขอตัวไปเกี่ยวเหยื่อให้เสร็จก่อนครับ ครับผมตอนนี้ก็ 6:30 นะครับแต่ มืดแล้วนะครับผม อากาศก็เริ่มจะเย็นๆอยากจะหนาวแล้วนะครับผม 6:30 ครับ ครับ พระจันทร์ขึ้นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเดินดูเบ็ด ที่เกี่ยวเหยื่อไว้นะครับว่าจะมีตัวกินหรือเปล่านะครับ ถ้ามีกินก็จะถ่ายให้ดูนะครับถ้าไม่มีกินก็ คงจะออกมาเลาะอีกทีนึงก็ สองทุ่มครึ่งเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเดินดูเบ็ดก่อนครับผม เอาแล้วนะครับได้เรื่องแล้วนะครับผม เดินเลาะ มาดูไม่กี่คันนะครับนี่ครับ พันป่านะครับผม นี่นะครับผม เปิดหัวก็ไซส์ประมาณ2 ขีดนะครับผม ถือว่าเปิดหัวได้ดีครับผม โอเคครับ ผมแต้มที่สองมาแล้วนะครับผม ครับผม ไซส์ก็โอเคนะครับผม อีกแล้วครับแต้มที่3ครับผม สายทำปลาเค็มนะครับผม ครับผม ก็เดินมาถึงคันนี้ก็เป็นสภาพนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวอยู่หรือเปล่านะครับ อุ้ย อยู่ครับผม อ้าว <laughs> ติดไม่แน่นนะครับผม หลุดไปแล้ว โอ้โห เสียดายมาก สายสวยนะครับตัวนี้ โอเคครับ ครับผม งูแสงอาทิตย์นะครับผม เข้ารูไปแล้วนะครับผม โอเคครับ ทางใครทางมันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ออกมาเลาะเบ็ดนะครับผม เดินมาถึงคันแรกนะครับ มีอาการครับผม โดนครับ โดน โดนนะครับผม โดนครับผม โอ้ ตัวดีครับผม ครับผม ใสสวยนะครับผมตัวนี้ ก็ผ่านมาหลายคันนะครับ นึกว่าจะไม่มีตัวกินอีกนะครับ นี่ครับผม ไซส์ดีนะครับ ตัวนี้ ครับผม ตัวนี้ก็ไซส์สวยอีกหนึ่งตัวนะครับ โอเคครับ แต้มที่2รอบ2 ทุ่มครับผม อีกหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้เริ่ม ผันสายเป็นเกลียวขึ้นมาแล้วนะครับ ผม แต้มที่3ครับผม ผมก็มาดูคันนี้นะครับผม สายจมๆอุ้ย อุ้ย กบใหญ่นะครับ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามานะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวหยุดวิดีโอแป๊บนึงครับ ครับผมก็เลาะเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับรอบ2 ทุ่มนะครับ ก็กิน4ได้4เลยนะครับผม เป็นปลาช่อน3ตัวนะครับ แล้วก็กบอีก1ตัวครับผม กบก็ตัวใหญ่เลยนะครับ ปลาก็ไซส์สวยๆ2ตัวนะครับ โอเคครับเจอกันอีกทีตี 5ครับผม ครับผม ก็ออกมาเก็บเบ็ดนะครับผมตี 5กว่านะครับผม มาแล้วนะครับแต้มแรก สายสวยครับผมตัวนี้ อย่าหลุดนะอย่าหลุดนะ นะครับผม แต้มที่2ตัวนี้ 3-4 ขีดได้ครับผม ครับผม อีกตัวนะครับปลาผักบุ้งหวานๆนะครับ ติดนะครับผม ไม่ได้เอาอะไรมาวางกล้องเลยครับ หยุดกล้องแป๊บนึงครับ ครับก็ได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับผม อีกหนึ่งตัวครับผม ครับผม สายสวยๆครับผม ตัวที่4ครับผม มีครับผม สายสวยเลย นะครับ ครับ ดูคันนี้คันนะครับ นี่นะครับผม สองตัวคู่เลยนะครับผม โอเคครับเก็บปลาก่อนครับผม ครับผมคันนี้คันโกลงเลยนะครับผม โอ้โอ้ ใสสวยครับผม ครับผม ปลาไซส์ 2-3 ขีดนะครับ เก็บครับผม ครับ สายตึงๆครับผม หมีครับวิ่งวิ่งวิ่ง นี่ครับผม อย่างไซส์สวยนะครับผม น่าจะตัวสุดท้ายแล้วนะครับผม เบ็ดยังเหลืออีก2คันนะครับ ครับผมก็เก็บเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม33คัน รอบเช้านี้ก็ถือว่าหมานมากเลยนะครับ ได้มา 1 2 3 4 5 6 7 8ตัวนะครับ มาคืนอีก6ตัวแล้วก็กบอีก1นะครับผม ก็ถือว่าได้เยอะพอสมควรนะครับผม ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ